สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้อาจารย์จะมาสอนวิธีการอ่านค่าต่างๆนะครับในตัว VIP BOT signal นะครับซึ่งทุกท่านนะครับที่เปิดพอร์ตเข้ามานะครับแล้วก็เป็นลูกค้ากลุ่ม VIP ขึ้นไปนะครับสามารถที่จะเข้ามา access ดูระบบนี้ได้นะครับแบบ real time เนาะอันดับแรกก็เลยนะครับตัว VIP BOT signal นะครับจะเข้ามาซื้อขายนะครับอยู่ สอง สินทรัพย์นั่นก็คือตัวที่เป็น จี โอ นะครับกับตัวที่เป็น set ห้าสิบ Index Future เนาะซึ่งในตัวที่เป็น VIP BOT signal เนี่ยจะมีอยู่ สาม ระบบด้วยกันครับระบบแรกเรียกว่าระบบสามสิบ นาทีเทรนนะครับนะอันเนี้ยสามสิบ นาทีเทรนเนาะเดี๋ยวมาสอนวิธีการอ่านค่ากันว่าอ่านยังไงนะครับระบบที่สองนะครับเรียกว่า สิบ นาทีสวิงนะครับ swing trade ก็คือเป็นเอ่อเรียกว่าสัญญาณที่พยายามจะหาตัวจุด reversal นะครับหรือจุดกลับตัวนะครับแล้วขณะเดียวกันก็จะโฮด้วยนะครับโฮความเป็นเทรนไปด้วยนะครับนะก็เป็น reversal ผสมเทรนนั่นแหละก็จะมีการกลับตัวที่เร็วนิดหนึ่งแล้วก็ถ้ามีเทรนก็เลือกที่จะอยู่ในเทรนด้วยนะครับอันนี้คือระบบสวิงเนาะระบบที่สามนะครับเรียกว่า ห้า นาที scalping นะครับ scalping ก็จะเป็นระบบที่ใช้ ห้า นาทีในการตรวจสอบความเร็วนะครับก็จะเน้นเล่นเร็วสักนิดหนึ่งนะครับแต่ว่า scalping ของอาจารย์จะเป็น scalping on trend คำว่า on trend ก็แปลว่า มันพยายามจะเล่น scalping ในฝั่งที่เป็นเทรนนั้นๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะยิงสัญญาณเบิ้ลซ้ำได้นะครับเช่นอยู่ในเทรนฝั่งขึ้นก็อาจจะสั่งสั่งยิงมาสมมติแล้วกันนะสั่งยิงมาหนึ่งครั้งสักพักหนึ่งเดี๋ยวพอย่ออาจจะมีการสั่งยิงอีกหนึ่งครั้งได้นะครับงั้นกลุ่มที่เล่นแบบ scalping ก็ต้องมีการวาง stop loss นะครับกับ take profit เอาไว้ด้วยนะครับนะก็ expect เอาไว้ที่ฝั่งทองคำก็ สิบ เหรียญนะครับนะถ้าเกิดเป็นตัว scalping ในฝั่ง ที เอฟ เอ็กซ์ ก็จะเป็น แปด จุดนั่นเองนะครับนี้เนาะอืมอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ สามสิบ นาทีเทรนนะครับ สิบ นาทีสวิงนะครับนะแล้วก็ ห้า นาทีนะครับ scalping อันนี้เป็นฝั่งของ ที เอฟ เอ็กซ์ นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองสอนวิธีการอ่านค่าดูนะครับสำหรับคนที่สามารถดูเรียลไทม์ได้นะไล่ไปทีละหนึ่งชาร์ตแล้วกันนะครับเริ่มกันที่ฝั่งของเทรนก่อนนะครับ จี โอ นะอันดับแรกก่อนนะครับ ตัว robot เองนะครับนะจะมีแค่สัญญาณเดียวนะครับต้องย้ำนะครับ robot เนี่ยจะมีสัญญาณเดียวแต่อาจจะมีกราฟอื่นๆให้ทุกคนดูได้บ้างนะเพราะว่า VIP ก็อาจจะเทรดด้วยมือก็คือทุกคน access ดูได้อยู่แล้วนะ robot จะมีเงื่อนไขเดียวเลยครับดูเมฆนะครับเมฆเนี่ยเปลี่ยนสีเมื่อไหร่นะครับก็ตามนี้เลยนะครับถ้าเกิดเมฆเปลี่ยนจากสีชมพูนะครับเป็นสีฟ้านะครับก็จะเข้าเงื่อนไข long นะครับในฝั่งของ จี โอ ก็จะเริ่ม long แต่แท่งนี้นะครับนะแล้วก็พอเข้าเงื่อนไข long ก็อาจารย์ก็จะไปเขียนตรงนี้ให้นะครับนะแต่ว่าตรงนี้มันเป็นเขียนแบบ manual นะครับนะมันไม่ได้เป็นข้อความอัตโนมัติที่เกิดขึ้นจากตอน long นี้นะเออคือทุกคนจะต้องดูเองนะครับนะและไอ้ manual เนี่ยมันก็ไม่ได้อัปเดตตลอดเวลา มันอาจจะอัปเดตสักครึ่งวันทีหนึ่งหนึ่งวันทีหนึ่งนะครับนะงั้นให้ทุกคนเข้าใจว่าถ้าเห็นเมฆเป็นเป็นสีฟ้าเมื่อไหร่นั่นแปลว่านะครับนะอยู่ฝั่ง long แล้วนะครับอ่านี่คือ จี โอ เนาะ มีแค่สัญญาณเดียวเลยนะครับนะแล้วก็ถ้าเมฆเปลี่ยนเป็นสีชมพูนะครับก็อยู่ฝั่ง short อย่างเงี้ยครับเมฆเป็นชมพูก็อยู่ฝั่ง short นะครับนะแค่นี้นะครับมีแค่แบบนี้เลยนะครับง่ายๆเลยนะ แล้วก็ไม่มีการ repaint นะครับนะทุกอย่างในระบบของอาจารย์ไม่มีการ repaint นะครับในฝั่งของตัวที่เป็น robot นะครับเอ่อคราวนี้เนี่ย เราต้องรอราคาปิดอ่าสำคัญมากๆนะเมฆจะเปลี่ยนสีไม่เปลี่ยนสีเนี่ยต้องรอราคาปิดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดราคายังไม่ปิดแล้วเนี่ยขณะที่มันกำลังวิ่งขึ้นบางทีเราเห็นเมฆเปลี่ยนเป็นสีฟ้าแล้วแต่พอราคาปิดมาด้านปิดไหลลงมาอ่าเมฆก็อาจจะกลับมาเป็นสีชมพูเหมือนเดิมก็ได้นะครับจำไว้นะครับ indicator จะ confirm ไม่ confirm สัญญาณเนี่ยรอราคาปิดนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นตัว เกณฑ์ซื้อเกณฑ์ขายในฝั่งของ สามสิบ นาทีนะครับที่เป็นฝั่งของเทรนด์คราวนี้เอาแล้วเราอันอื่นๆคืออะไรนะครับอันอื่นๆเนี่ยไม่ได้เป็น robot นะครับแต่เป็นตัวช่วยที่ทำให้เราเข้ามาเทรดเองด้วยมือได้นะครับนะมีประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับอันดับแรกครับประกอบไปด้วยคู่สมมาตรนะครับคู่สมมาตรตีมือเหมือนกันนะอ่านี่คือกรอบโซนแนวรับแนวต้านที่แข็งแรงที่อาจารย์ตีไปให้นะครับโดยหลักการใช้ฟิโบแล้วก็คู่สมมาตรผสมกันนะครับใครยังไม่รู้จักคู่สมมาตรเดี๋ยวจะมีคำอธิบายเพิ่มขึ้นอีกนะครับนะก็คือเป็นโซนแนวรับแนวต้านที่แข็งแรงแล้วกันนะอ่าอย่างรอบเนี้ย จี โอ เนี่ยไหลลงมาตั้งนานเนี่ยลงมานะครับหลุดคู่สมมาตรลงมาเนี่ยก็ลงมาที่คู่สมมาตรแนวรับที่อาจารย์ตีไปให้นะครับแล้วรอบนี้ก็ไม่หลุดคู่สมมาตรแนวรับด้วยแล้วก็ฟื้นกลับขึ้นมาได้สำเร็จนะครับอันนี้เนาะ สีเหลืองๆนี่เป็นคู่สมมาตรนะครับแต่สีเนี่ยจะเปลี่ยนได้นะครับ เพราะว่าเวลาอาจารย์ตีคู่สมมาตรใหม่แต่ละครั้งอาจารย์จะเปลี่ยนสีให้เสมอ เพื่อให้ทุกคนรู้ว่ามันมีการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะเช่นรอบนี้มันเป็นสีเหลืองนะครับพอเราเปิดมาดูแล้วเป็นสีเหลืองก็แสดงว่าอาจารย์ไม่ได้ตีอะไรเพิ่มให้นะครับแต่ถ้าเกิดอาจารย์ตีใหม่นะครับนะเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนวิธีการคิดใหม่นะครับนะเปลี่ยนจากตีฟิโบฝั่งขึ้นเป็นฝั่งลงอะไรเงี้ยนะครับนะหรือเปลี่ยนกรอบ ของโซนรับต้านใหม่เมื่อไหร่อาจารย์จะเปลี่ยนสีให้นะครับเพื่อให้ทุกคนรู้ว่าอ๋อเปิดเข้ามาแล้วเห็นสีเปลี่ยนก็แสดงว่าอาจารย์มีการเข้ามา adjust คู่สมมาตรนั่นเองนะครับนะอันนี้ก็วิธีการใช้นะอันดับสองนะครับจุด จุด point พวกนี้นะครับนะเราเรียกว่าสัญญาณ reversal นะครับ point พวกนี้นะครับนะที่เป็นสีแดงกับสีน้ำเงิน นะครับจะเป็นสัญญาณกลับตัวนะครับนะเป็นสัญญาณกลับตัวเนาะถ้าเห็นแดงเปลี่ยนเป็นน้ำเงินเมื่อไหร่นะครับตรงนี้เรียกว่าจุดกลับตัวนะครับนะ อ่าก็จะเป็นสีน้ำเงินไปเรื่อยก็ยังไม่เกิดจุดกลับตัวสะบัดตัวลงนะครับนะอ่าอันเนี้ยน้ำเงินเปลี่ยนเป็นแดงเมื่อไหร่นะครับนะก็จะเป็นการสะบัดตัวลงเห็นไหมครับนี่ นะครับดูจุดกลับตัวได้เนาะอ่า น้ำแดงเปลี่ยนเป็นน้ำเงินนะครับสะบัดตัวขึ้นนะครับนะถามว่าเฮ้ยอาจารย์แล้วมันสะบัดตัวแม่นขนาดนี้มันมีสะบัดตัวพลาดไหมมันมีอยู่แล้วนะครับสัญญาณสะบัดตัวมันเป็นสัญญาณที่เร็วนะครับมันก็ต้องมีจังหวะที่มันสะบัดตัวพลาดเนี่ยน้ำเงินเปลี่ยนเป็นแดงนะครับนี่เรียกว่าสะบัดตัวลง อ่ะนี่ไงนี่ไงนี่ไงเนี่ย เห็นไหมครับแดงอยู่ดีนะตึ๊ดน้ำเงินสะบัดตัวขึ้นอ่าสักพักแดงเนี่ยสะบัดตัวลงอ่าแล้วเป็นน้ำเงินสะบัดตัวขึ้นใหม่อะไรเงี้ยอ่ามันก็อาจจะมีจังหวะแบบเนี้ยโผล่ขึ้นมาได้บ้างแต่ว่ามันก็เหมาะสำหรับคนที่เล่นเร็วนะครับนะแต่ก็เวลาที่เราเจอสัญญาณพวกนี้นะครับพยายามใช้ low เดิมหรือ high เดิมเป็นจุดสัญญาณเอ่อ stop loss เพราะมันเป็นสัญญาณกลับตัวถูกไหม reversal อย่างเช่นเนี้ย คุณเล่นนี้เป็น reversal up นะคุณก็ต้องใช้ low เนี่ยเป็นแนวที่ห้ามปิดหลุดใช่ไหมอ่าถ้าคุณเห็นสีแดงแล้วคุณจะเล่น reversal down คุณก็ต้องใช้ high ด้านบนตรงนี้นะครับเป็นแนวที่ห้ามปิดทะลุขึ้นไปประมาณนี้แล้วกันนะครับนะพูดง่ายคือสัญญาณสะบัดตัวเนี่ยก็ยึด ข้างใดข้างหนึ่งนะครับบางทีมันมีจังหวะสะบัดไปสะบัดมาเหมือนกันนะครับอ่าเราก็พยายามจะอยู่ในข้างของตัวเองเอาไว้ ประมาณนี้นะครับนะอ่ะอันเนี้ยจุดพวกนี้จะเป็นจุดที่เรียกว่าสัญญาณ reversal down reversal up นะครับนะวันนี้เนาะก็มีความแม่นยำนะครับ ถัดไปก็ขั้นบันไดนะครับขั้นบันไดสีน้ำเงินกับสีดำตรงนี้นะครับเป็นขั้นบันไดที่อยู่ในเมฆใช่ไหมอ่าก็ใช้เป็นจุดสัญญาณ กลับทิศได้นะครับนะแต่เป็น reversal ผสมเทรนแบบหนึ่งในสามสิบนาทีนะครับสังเกตว่าหลายๆ indicator ของอาจารย์จะชอบเน้นไปทาง reversal แล้วก็มีความเป็นเทรนด้วยนะครับก็คือกลับตัวเร็ว ถ้ามีเทรนก็จะไปเทรนด้วยนะครับอันนี้ก็จะช่วยอีกหนึ่งอันนะครับสีดำตรงนี้แต่อย่าลืมนะครับ เกณฑ์ซื้อขายเนี่ยเกณฑ์ซื้อขายมันมีแค่เกณฑ์เดียวนะครับก็คือเกณฑ์ที่เมฆเปลี่ยนสีจำไว้นะครับ เกณฑ์ซื้อขายใน robot นะมีเกณฑ์เดียวคือเมฆเปลี่ยนสีที่เหลือนอกจากนั้นนะครับอ่ามันเป็นเกณฑ์ที่ใช้ในการพิจารณาเพิ่มเติมสำหรับคนที่เทรดด้วยมือนะครับอ่าคนที่เทรดด้วยมือคุณจะ ใช้พวกจุดพวกเนี้ยนะครับในการพิจารณาเพิ่มเติมได้นะครับอ่าแล้วก็มีอะไรอีก มีนี่นะครับนะสีข้างล่างเห็นไหมครับข้างล่างนี่คืออะไรนะครับนะ hot money นะครับ hot money ก็จะเป็นข้อมูลในฝั่ง long เท่านั้นนะครับจำไว้นะครับนะ hot money เป็นข้อมูลในฝั่ง long เท่านั้นก็คือเคาะขวามันใช้วิธีการเคาะขวาแล้วก็นับนะครับนะนับไพ่ฝั่งเคาะขวานะครับอ่าก็ มันจะดีมากๆกับสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องสูงๆนะครับ จี โอ เนี่ยบ้านเราเนี่ยสภาพคล่องยังไม่สูงเท่าไหร่นะครับก็บางทีเคาะขวาไม่เท่าไหร่ก็บางทีก็เกิดไอ้แท่งนี้โผล่ขึ้นมาเรื่อยๆละแต่ถ้าเกิดเป็น ที เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยแม่นมากนะครับ จี โอ ก็อาจจะมีจังหวะพลาดได้บ้างนะครับนะแต่ก็ถือว่ามีความใช้ได้นะครับนะก็ถือว่ามีการเข้ามาเก็บ volume ในปริมาณมากนะครับอ่าคุณก็พอจะเห็นภาพแล้วว่าเอ้ยถ้าเราจะซื้อเราไม่ควรจะหลุดต้นทุนของเจ้ามือนะอะไรเงี้ยนะครับนะอย่างเงี้ยนะครับนะอันนี้ก็เป็นตัว indicator ถัดไปเนาะส่วนล่างก็เป็น Money Sniper นะครับจำได้ใช่ครับ Money Sniper ก็คือพูดง่ายคือน้ำเงินนะอยู่ฝั่ง volume ซื้อปริมาณมากสีแดงนะครับอยู่ฝั่ง volume ขายปริมาณมากนะครับเล่นกันแค่นี้ง่ายๆเลยนะครับเจอสีน้ำเงินเมื่อไหร่นะครับฝั่ง volume ซื้อได้เปรียบเจอสีแดงเมื่อไหร่ ฝั่ง volume ขายได้เปรียบอย่างเงี้ยนะครับนะเจอสีแดงเมื่อไหร่ นะครับอ่า ประมาณนี้เนาะเจอสีแดงเมื่อไหร่ก็ volume ขายได้เปรียบนะอ่าแล้วก็ถ้าเจอสีน้ำเงิน stop loss ตรงไหนก็สมมุติว่าเราเจอสีน้ำเงินเราจะเล่นฝั่ง long ก็อย่าให้หลุด low เดิมแค่นั้นเองนะครับหลุดเดิมก็ยังไม่ใช่ละเหมือนกันนะครับนะคุณเจอสีแดงนะครับคุณจะเล่นฝั่ง short นะครับก็อย่าให้ผ่าน high เดิมแค่นี้เอง นะครับอ่า ใช่ไหมถ้าคุณจะเล่นฝั่ง short ก็อย่าให้ผ่าน high เดิมนะครับถ้าคุณจะเล่นฝั่งขึ้นตรงนี้นะครับก็อย่าให้หลุด low เดิมนะครับตรงไปตรงมาแค่นี้นะครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อนอันนี้คือเป็น indicator ที่ช่วยเราในการประเมินที่หน้างานนะครับแต่อย่าลืมว่าเกณฑ์ซื้อเกณฑ์ขายในฝั่งของเทรนด์นั้นแค่สีชมพูเปลี่ยนเป็นสี น้ำเงินก็เข้าฝั่ง long แล้วส่วนตรงนี้ ไม่ได้อัปเดต real time นะครับบอกไว้ก่อนนะครับใช้เวลาครึ่งวันถึงหนึ่งวันเลยขึ้นอยู่ว่าอาจารย์จะอยู่หน้าจอไหม นะครับนะก็แล้วแต่นะครับงั้นทุกคนต้องอ่านค่าให้เป็นนะครับแล้วตรงนี้ดูเป็นแค่องค์ประกอบเฉยๆว่าอ๋ออยู่ฝั่งไหนอะไรยังไงนะครับนะอ่ะโอเคนะครับอันนี้คือฝั่งของเทรนในฝั่งของ จี โอ อ่ะเรามาดูเทรนในฝั่งของตัวฟิวเจอร์บ้างหลักการเดียวกันนะครับงั้นอาจารย์จะไม่พูด indicator อะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับนะก็คือทุกคนเห็นตรงกันก็คือจุดเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันสีแดงเปลี่ยนสีน้ำเงินแปลว่าเล่นฝั่ง long นะครับอยู่ฝั่ง long นะครับมันก็จะเป็น สามสิบ ทีอยู่ฝั่ง long ละ ช่วงนี้ก็จะมีช่วงผันผวนนิดนึงนะครับ long short จำได้ใช่ไหมอ่าช่วงที่ตลาดเวียงเวียงนะครับแล้วก็ทุกคนก็อยู่ในสภาพนี้อยู่แล้วนะครับนี่ช่วงเปลี่ยนจาก short เป็น long นะครับนะอ่าอะไรเงี้ยนะครับนะอ่า long เป็น short ตรงนี้นะครับนะอันนี้อาจารย์ไม่ได้เขียนแล้วต่อไปต่อไปจะไม่ได้เขียนอย่างนี้แล้วนะครับให้ไปดูตรงนี้แทนนะครับนะเมื่อก่อนจะเขียนตรงนี้ไว้ให้นะครับนี่ต่อไปก็ดูนี้ละอืม จุดเหมือนกันหลักการเดียวกันนะครับขั้นบันไดเหมือนกันนะครับชอบ reversal นะครับดูขั้นบันไดนะครับนะคู่สมมาตรเห็นไหมครับคู่สมมาตรเนี่ยถึงแม้ว่าสีมันไม่เหมือนกันนะแสดงว่าอาจารย์ มันจะมีสีเหลืองสีชมพูสีเขียวแล้วแต่ไม่ต้องสนใจเอาเป็นว่าเนี่ยถ้ามีการเปลี่ยนสีเมื่อไหร่ก็แสดงว่าอาจารย์ตีคู่สมมาตรใหม่แค่นั้นเองนะครับอันนี้ก็ตีไปให้อย่างนี้นะครับ ข้างล่างก็มี hot money เข้ามาเก็บเห็นไหมครับเนี่ยแต่ hot money ของ ที เฟก จะแม่นมากกว่านะ อืมจะแม่นมากกว่าทองอย่างเงี้ย คือเก็บปุ๊บก็ได้เรื่องอ่ะเออเก็บปุ๊บก็พอได้เรื่องนะแต่รอบนี้ นะครับก็อาจจะโดนพวก short sell โดนอะไรเข้ามาแปลกๆ <laughs> ตลาดมันก็ได้มีความแปลกๆของมันนะเออใช่ไหมมันดูเหมือนไม่ค่อยสอดคล้องกับความเป็นจริง นะครับอ่ะแต่ไม่เป็นไรนะครับนะน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับตลาดหุ้นบ้านเรานะก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นฝั่ง ที เฟก เนาะ อ่ะ ในระบบของตัว วี ไอ พี งั้นอยู่ฝั่ง long นะตรงนี้นะครับตั้งแต่เปลี่ยนจากสีชมพูเป็นสีน้ำเงินนะครับอืม ถัดไปครับมาดูระบบสวิงกันบ้างครับนะระบบสวิงไปดูกันหน่อย สวิงจะไม่มีอะไรมากนอกจากดูแค่ เอ่อเนี่ยลูกศรนะครับอยู่ฝั่งขึ้นหรือฝั่งลงอาจารย์ไม่มีเมฆให้ทั้งสิ้นนะครับมีแค่ลูกศรชี้ขึ้นก็แปลว่าสวิงอยู่ฝั่งขึ้น นะครับนี่เนาะเอ่อ เห็นไหมครับสิบนาทีเนาะอย่างที่อาจารย์บอกแหละมันพยายามหาจุดกลับตัว นะครับกลับตัวให้เร็วนะครับแล้วก็มีความเป็นเทรนก็ต่อเนื่องพันเทนไปนะครับอันนี้ของเดิมก็ short ตรงนี้นะครับมาลองใกล้ๆที่เดิมเลยนะครับก็ยังดีที่กลับตัวทันนะครับนะ อันนี้อาจจะช้านิดหนึ่งนะครับนะขึ้นแล้วก็ลงนะครับนะ อันนี้ก็ short มาแต่ตรงนี้นะครับแต่ทองรอบที่ผ่านมาตอนพักฐานเป็นรอบที่พักตอนที่เล่นยากเนาะ เพราะว่าพักฐานรอบนี้ทองคำสามสิบนาทีทุกคนจะรู้ว่ามันเป็นพักฐานแบบ เหมือนเป็น sideway down เหมือนจะทำท่าจะ ไม่ลงแต่ก็ลงอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็ลงไม่เยอะด้วยนะงั้นก็จะเล่นยากนิดหนึ่งแต่ก็ระบบสวิงก็ถือว่า พอจะเอาตัวรอดได้นะเรียกว่าตอนพลาดก็จะเสียไม่เยอะ นะครับเราจะกลับตัวเร็วนิดหนึ่งสวิงเนี่ยจะกลับตัวเร็วนิดหนึ่งนะครับนะ อืมตอนนี้ก็เนี่ยช่วงจังหวะเนี้ยที่มันซัดกันไปซัดกันมาเนี่ยแต่จริงๆระบบสวิงเป็นระบบที่ดีมากนะครับรับประกันได้เลยนะครับมามาจังหวะพักฐานตรงนี้แหละนะครับที่มันแบบเอ่อค่อนข้างที่จะเอาเรื่องซิเนื้อกันนะที่ผ่านมาก็ค่อนข้างที่จะดีดีมากๆเลยแหละนะครับนะสวิงอย่างเงี้ยนะครับอ่ะระบบสวิงมีอะไรให้ดูได้อีกครับมีจุดสีแดงกับสีน้ำเงินนะก็เป็นสัญญาณ reversal ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับอ่าสีน้ำเงิน reversal up สีแดงก็ reversal down นะครับสำหรับคนที่อาจจะดูแบบสำหรับคนที่อาจจะดูแบบเร็วสักนิดนึงนะครับนะกับทิศกับทางเร็วหน่อยนะครับก็ลองดูนะครับนะหรือใครอยากจะซื้อเพิ่มก็ได้นะเห็นจังหวะว่ามันเป็นฝั่งซื้อใช่ไหมนะครับแล้วมันเปลี่ยนจากสีแดงเปลี่ยนสีน้ำเงินนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาซื้อเพิ่มได้อะไรประมาณนี้นะครับลองลองไป adapt ดูนะครับมันไม่ได้เป็นกฎอะไรที่ตายตัวนะครับสำหรับการใช้จุดพวกนี้นะครับส่วนสวิงจะไม่มี hot money ให้นะครับสวิงจะมีแค่ money sniper ให้อย่างเดียวนะครับสีน้ำเงินนี้นะครับน้ำเงินคือเล่นฝั่ง long นะครับน้ำเงินคือ volume ฝั่ง long ได้เปรียบสีแดงคือ volume ฝั่ง short ได้เปรียบนะครับประมาณนี้อันนี้ก็อยู่สวิงมาตั้งแต่ หนึ่งเก้าหกสอง นะครับสำหรับตัวสวิงนะครับสังเกตไหมครับว่าผมจะเขียนว่าข้อความในกล่องเหลืองเนี่ยนะครับไม่ใช่ความอัตโนมัตินะครับนะจะขึ้นช้ากว่าระบบครึ่งวันถึงหนึ่งวันนะครับทุกท่านควรดูสัญญาณจากระบบเป็นหลักอ่าเพราะเผื่อบางทีผมไม่อยู่หน้าจอไง อย่าง <laughs> ที่บอกแหละนะครับนะไอเนี้ยไม่อัตโนมัติหน้าเหลืองๆเนี่ยนะครับนะที่เหลืออัตโนมัติหมดนะครับมาดูตัว ที เอฟ เอ กันบ้างครับ ที เอฟ เอ ในฝั่งสวิงก็ประมาณนี้เลยนะครับนี่ long ตรงนี้นะครับอ่า short มาตั้งแต่ตรงนี้นะครับนะนะครับแล้วก็ long ตรงนี้เห็นไหมนี่ short นี่เสียตังค์ long นี่เสียตังค์นะครับใช่ไหมอ่าแล้วก็มา short ตรงนี้นะฮะนี่ short ตรงนี้นะครับตึ๊บยาวลงมาสวิงจะไม่มี stop loss นะมันจะเล่นแบบ next next uh to next ก็คือว่ามันจะสนใจแค่ว่าคุณ long ตรงนี้แล้วคุณจะเปลี่ยนหน้าเป็นเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับงั้นอันนี้เรียกว่าดอดาวของมันนะครับนะก็ไม่ได้ผ่าน high เดิมนี่ใช่ไหมสัญญาณไม่ได้เบรกทะลุ high เดิมนะครับสวิงลงนะครับก็ไหลลงมาเรื่อยๆตรงนี้นะครับประมาณนี้นี่ short ตรงนี้ตูมลงมาเลยนะครับ long ตรงนี้นะครับนี่ short ตรงนี้ตูมลงมานะครับอ่านี่เรียกว่าระบบสวิงเนาะเหมือนกันทุกคนเหมือนกันสวิงก็มี Money Sniper ให้ดูอย่างเดียวนะครับตรงนี้นะอ่าแล้วก็มีจุดให้ทุกคนดูสัญญาณ reversal นะครับในการเพิ่มของอะไรต่างๆนะครับลองดูแล้วกันนะอ่าถัดไปครับระบบสุดท้ายคือ scalping นะครับ scalping เป็นระบบที่เรียกว่าเก็งกำไรแล้วกันนะอืมก็ expect สิบเหรียญต่อทุกๆครั้งที่มีสัญญาณ long short โผล่ขึ้นมา เห็นไหมว่ามันอาจจะอยู่ด้านเดิมได้อย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยก็สิบเหรียญขึ้นไปนะครับ นี่ก็เพิ่งจะมาสั่ง ลองเพิ่มก็ต้องมาดูว่าจะสะบัดขึ้นไปด้านบนได้สิบเหรียญไหมนะครับ ประมาณนี้ อืม อย่างนี้นะครับ นี่ เนี่ยมันมันเป็นมันเป็นแบบเทรนอะคือถ้ามันมีเทรนมันก็สั่งสั่ง short ไปเรื่อยอย่างเงี้ยนะครับนะอันนี้อาจจะได้สิบเหรียญสิบเหรียญอันนี้ไม่รู้ถึงไหมอันนี้ไม่อันนี้ไม่น่าถึงแน่ๆนะครับนะ อ่า ประมาณนี้อันนี้ถึงแน่ๆสิบเหรียญนะครับนะ ประมาณนี้งั้น ระบบของตัวสวิงเนี่ยมันจะเป็นระบบที่ เอ่อเรียกว่า เราอะ expect ตามจำนวน ตามจำนวนจุดที่เราตั้งเป้าไว้นะครับสิบเหรียญอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยตุ่มตุ่มขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับอันนี้เนาะเล่นตามสัญญาณอย่างเดียวนะครับนะ รอราคาปิดด้วยอย่าลืมนะประมาณนี้นะครับอาจารย์ใส่ เมฆกับขั้นบันไดให้ด้วยนะครับใช้ในการดูระหว่างทางได้สำหรับคนที่ชอบเล่นห้านาทีแล้ว อาจจะไม่ต้องรอสัญญาณสวิงก็ได้นะครับแต่ดูเมฆ ดูขั้นบันไดก็อาจจะ action ตามได้นะครับประมาณนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นอะไรที่ห้านาทีที่เป็นเทรนด์แล้วกันนะบางคนดูแค่เมฆเปลี่ยนสีชมพูเป็นน้ำเงินได้ไหมอาจารย์ผมลองงี้ไหมอ่ะก็ได้เห็นไหมเนี่ยก็ลองมายาวเลยนะครับนะ ไม่จำเป็นต้องรอให้มันเกิดสัญญาณ scalping ก็ได้อย่างเงี้ย short เงี้ย ห้านาทีโอ้ short มาตั้งนานนะครับเนี่ยเห็นไหม short มายาวเลยนะครับเนี่ยลองก็ได้เห็นไหมนะครับเนี่ยเห็นไหม short ก็ได้นะครับนี่ขนาดห้านาทีนะเออนะครับนะอ่ะ โอเคก็เรียกว่ามีเมฆให้ดูมีอะไรให้ดูมี money sniper ให้ด้วยนะครับก็สามารถดูด้วยตาตัวเองได้เลยนะครับตอนที่ เทรดนะครับอันนี้ก็เป็น เซ็ตห้าสิบ Index Future นะครับแต่ว่าเราจะ expect แค่แปดจุดนะครับไม่เหมือนอ ทองคำ expect สิบเหรียญนะครับนี่ก็แปดจุดนะครับถึงเป้าก็มันจะเขียนว่า done อย่างเงี้ยนี่ก็ถึงเป้าแปดจุดก็ done เหมือนกันอันนี้ก็ถึงเป้าแปดจุดก็ done เหมือนกันอันนี้ก็ถึงเป้าแปดจุดก็ done เหมือนกัน เรียกว่า ทีเฟกก็เอาเรื่องเอาราวอยู่เหมือนกันนะครับหรือใครจะดูเมฆก็ได้เหมือนกันนะครับได้หมดเลยเหมือนกันทวน adapt ได้นะครับแต่อย่าลืมว่า performance ของตัวระบบเนี่ย จะ ถ้าเป็น สามสิบนาทีนะครับก็ดูเมฆเปลี่ยนสี สวิงดูลูกศรนะครับ scalping ดูลูกศรแต่มีการใส่ stop loss กับ take profit เข้าไปด้วยนะครับนะที่เหลือจะเป็น อันนี้จะไม่มี stop loss นะครับจะเป็น next to next อย่างเดียวนะครับอันนี้ก็เป็น next to next นะครับไม่สนใจเลยว่าจะเหวี่ยงยังไงก็ตามถ้าไม่เปลี่ยนสีก็ยังคงอยู่ข้างเดิมอันนี้ก็เหมือนกันนะครับมีแค่อันเนี้ย ที่จะแบบว่าเออมี stop loss สิบเหรียญ take profit สิบเหรียญนะครับนี่ scalping นะอ่าใครจะไม่ใช้ก็ได้นะสามารถที่จะดู สีพวกนี้ได้เหมือนกันนะครับนะทุกคนที่เป็น VIP ก็สามารถใช้ระบบนี้ได้ real time เข้ามา access ดูได้เลยนะครับอันนี้วิธีการใช้งานอย่าลืมนะครับกล่องเหลืองๆพวกนี้ไม่ได้อัปเดตอัตโนมัตินะครับนี่อาจารย์เขียนตัวให้ดูแล้วนะครับอ่ะประมาณนี้ครับใช้เป็นครับผมสวัสดีครับ กำลังเรียนสนุกกันอยู่เลยใช่ไหมครับทุกคน อาจารย์ขอบอกว่าเนื้อหาที่คุณกำลังเรียนอยู่นี้นั้นนะครับเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในอีกหลาย ๆ เนื้อหาครับที่อาจารย์จะมาทยอยอัปเดตให้ทุกคนได้เรียนเรื่อย ๆ ทั้งหมดนี้ฟรีครับเพียงแค่เปิดพอร์ตผ่านการแนะนำของอาจารย์จิมง่าย ๆ แค่นั้นเองครับนอกจากเนื้อหาการเรียนแล้วนะครับยังมี service ต่างๆ ให้ใช้งานฟรีอีกมากมายครับเช่นพวก alert message ต่างๆครับคอยเตือนภัยเวลาที่ตลาดดีหรือว่าตลาดแย่นะครับทั้งหมดนี้ก็ฟรีอีกเช่นกันครับมาเรียนรู้ไปพร้อมกันแบบยาวๆต่อเนื่องได้เลยครับอยากเรียนต่อใช่ไหมครับเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ครับหรือพิมพ์คำว่า w w w open account trade ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับอ้าวเข้าไปเรียนต่อได้แล้วครับผมพบกันนะครับสวัสดีครับ